ปกตินักดนตรีเพิ่นเอาไว้ใส่เดียวถามแน่ครับ นักดนตรีเขาเนี่ยปกติเขาไอ้ ไอ้โตเกียวเนี่ยไม่ได้บ้าน
เอาน้ำตีแว่นบนหมดข้างล่างเลย
อ๋อไม่บอกครับ
เอาแล้วก็แม่ที่บอกเขาจะเอาดนตรี ว่าเขาจะเอาดนตรี
อ๋อนักดนตรีเขาเป็นอยู่นี่
จ้ะกล่องเขาจะตั้งไว้หนึ่งเลย
ครับ
จ้ะมันมีฉากหลายสักฉากหนึ่ง
นักดนตรีเขาอยู่นี่คือหน้าเวทีสิบ่บ่เห็นดนตรี ครับ
แล้วเอาไว้ให้ทุกทุกเดียวละค่ะนะเพิ่นมาเลย
เฮาเฮาจะได้ว่า ได้ครับ เอาอย่างคิดเลยว่าอันนี้เราไปเสียว ตัวบันไดตัวนี้ ไม่เฮ็ดเข้าแบบมันมันเกิดแบบ ต่อเฮากับเพียว่าที่มันเป็นจอเรามันเป็นบันไดมันก็เป็นแค่ แต่ว่า นี่ที่นอนก่อน แต่ว่ารอบนี้บ่แม่นผมเด้ รอบนี้บ่แม่นผมคือเอ่อ นอนเด้ครับแต่ว่าเป็นไผบ่รู้ต้องพี่น้องลองติดตามเอา
รอบนี้มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เครื่องเสียงมันบ่ครับ มันบ่
สวัสดีครับ
อ๋อมัน อืม พอเห็นเป็นเห็นหน้าต่างของเขา แล้วช่วง ช่วงที่เขาไล่คุ้มเปิด อย่างได้เรื่องเขากับมาเด่น เล่นกันอยู่ข้างใน รีบเลยนะครับ โอนเงินไปแล้วยังไม่ได้รับเข้ากลุ่มเลยกดอย่าลืมกดร่วมเข้ากลุ่มนะครับใครที่ส่งสลิปไปแล้วนะครับอย่าลืมกดรวมเข้ากลุ่ม ดีตัวเนาะ ที่นอนนอนยีหลีดิเนี่ยเอามาใส่นี่ แมน ผู้ใดจะเป็นผู้ลาก <laughs> เริ่มกี่โมงหนึ่งทุ่มครับหนึ่งทุ่มวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับไทยที่มาหน้างานก็คือประตูเปิดหกโมงสิบแปดนาฬิกาครับ เข้าไปรอแล้วค่ะน้องบอยขอบคุณครับ ว่าจะไม่ลบนะครับจะเอาไว้ในกลุ่ม แล้วก็สำหรับงานเราจะไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์นะครับในขณะที่แสดงจะไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายคลิปหรือไลฟ์จะมีเจ้าหน้าที่ดูอยู่ นะครับแล้วก็ ในกลุ่มที่พวกเราเราจะสงวนไว้ หนึ่งสัปดาห์นะครับ อย่าพึ่งเราอย่าพึ่งตัดลง TikTok หรือตัดลงเพจนะครับ เราสงวนไว้หนึ่งหลังจากนั้นคือ ก็สามารถครับผม ฉะนั้นแล้วบ่ซื้อมูเจ้าใจขาดแท้ พอมันสิบ่ได้เบิ่งง่ายสิบ่จอบถ้าเบิ่งฟรีน้ำ TikTok น้ำเพจคือผมบอกเลยอันนี้ก็จะบอกแบบ ผู้ใหญ่เว้ากันว่าจะสงวนไว้หนึ่งอาทิตย์นะครับไว้หนึ่งสัปดาห์อะไรครับเราต้องให้เกียรติคนที่ซื้อบัตรเข้ากลุ่ม นะครับเราต้องให้เกียรติคนที่ซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับคนที่สนับสนุนเฮาคือคนที่ซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับเราจะ ห้ามถ่ายพูดในโรงละคร ห้ามถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอห้ามไลฟ์สด และก็ผู้ที่รับชมในกลุ่มก็ห้ามตัดคลิปลงข้างนอก หนึ่งสัปดาห์ ห้ามหนึ่งสัปดาห์ครับเพื่อเพื่อให้เกียรติคนที่เราสนับสนุนกัน นะครับ